มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้เห็นมาสักพักแล้วนะครับกับ My Fishing Brainrots ครับผมเกม Brainrot ไปตกปลาเฮ้ยเราเป็น brainrot ก็คือเราเป็นปลาอยู่แล้วนะครับผมบางตัวนะอย่างทาราลี่ทาราล่าเนี่ยแล้วก็ไปตกพวกเดียวกันเนี่ยนะ <laughs> มีหมึกด้วยเข้าเกมมาปั๊บโอ้โห เดี๋ยวอย่าบอกนะว่านั่นคือเบ็ดตกปลา นั่นมันเบ็ดตกปลาหรือเสากระโดงเรือครับนั่น <laughs> ยังใหญ่เลยทุกคนใช่ไหมอ่ะโอเคอันดับแรกเราจะต้องตรงนี้ก่อนนะครับทำการ summon ในส่วนของไข่ออกมานะโอเค spawn ออกมานะครับผมจากนั้นครับกด E เป็นการเก็บไข่นะทีนี้เราก็เอาไข่มาวางตรงนี้นะครับผมเอ๊ะทำไมเกมมันไม่ตรงปกเนี่ย เกมบอกว่า brainrot ตกปลาแต่พอเข้ามาทำไมเป็นฟักไข่ครับผมกดอีกทีนึงทุกคนได้อะไรมาลุ้นกัน ครับเฮ้ยทุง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 คือตรงตรงตรงเป็นคนตกนะครับผมส่วนเราเป็นคนเก็บดีมากเพื่อนอ่ะโอเคได้ปลาทูน่ามาตรงนี้ทีนี้เราทำการแพ็คนะครับผมแพ็คสินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับปลาสดๆจากทะเลทุงทุงทุงเป็นคนตกเองทีนี้เราอัปเกรดทุกคนได้เงินมาก็กดอัปเกรดไปปั๊บอัพเป็นเลเวลสองนะครับผมต่อด้วยเลเวลสามครับจากสามไปสี่ครับจากสี่ไปห้าไม่ได้เพราะเงินไม่พอครับเราจะต้องแพ็คขายก่อนนะเฮ้ยเมื่อกี้ได้กุ้งใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เห็นกุ้งด้วยอ่ะทุกคนคอยดูนะอันนี้ได้ปลาขอกุ้งหน่อยนี่ไงกุ้งมาแล้วโอเคเราแพ็คเลยโอเคแพ็คแล้วก็ส่งครับผมใครจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับหมึกพร้อมส่งเสมอเฮ้ยมีปูด้วยทุกคนดูดิ
Tung tung sahur.
ทีนี้เรามี สองพัน แล้วมาอัปเกรดต่อครับผมจากสี่ไปห้านะจากห้าไปหก หกไปเจ็ด เจ็ดไปแปดแพ็คต่อแล้วก็ส่งเมื่อกี้ได้ตัวอะไรอ่ะ ผมดูไม่ทันเนี่ย เมื่อกี้มันคือตัวอะไรดำๆอ่ะทุกคนเป็นปลาปะมันเหมือนแมงมุมอ่ะอันนี้ปลาปลาปักเป้านะครับผมอันนี้ทูน่านะได้ทูน่าเนี่ยแน่ๆเอาไม่ใช่อันนี้กุ้งเดี๋ยวนะมันจะมีตัวดำๆด้วยนะครับผมอ๋อเป็นหมึกหรือเปล่า อันนี้ปูเห็นแล้วนะครับผมสงสัยเมื่อกี้น่าจะได้หมึกมั้งมันจะออกดำๆสีม่วงๆทุกคนเราแพ็คส่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาทีนี้อัปเกรดครับจากแปดไปเก้า เก้าไปสิบ max ไหมนี่ไงได้หมึกใช่ไหม เมื่อกี้มันคือหมึกหรือเปล่าทุกคนน่าจะใช่แหละยังไม่ max ที่สิบนะไปต่อดีอ๋อไม่ใช่หอยเม่น มีน้ำหนามชัดเจนเลยมันคือหอยเม่นนะครับทีนี้ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งมาช่วยตุงตุงตุงตกนะครับผมผมขอแพ็คส่งก่อนโอเคเพราะว่าสินค้าเราขายดีปลาเราขายดีมากสดจากทะเลหมึกตกเองไม่ใช่ตุงตุงตุงตกเองนะครับผมอันนี้เราสามารถรับได้นะครับเป็น quest ทุกคน อ๋อนี่ไงเราได้มาแล้วกี่ตัวนะครับผมก็จะโชว์ให้ดูตามนี้เลยเป็นระดับ normal กับ uncommon ทั้งนั้นเลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็น rare epic แล้วก็ legend นะครับสูงสุดแค่ legend เองเหรอเรามี ห้าพัน spawn egg มาอีกโอ้โห สองล้านห้าเงินไม่พอครับผมขอ spawn เพิ่มได้หรือเปล่าอ๋อทำไมยิ่ง spawn มันยิ่งแพงครับผม ห้าร้อย เอ็ม เลยเหรอ โอเคหนึ่งร้อยไม่เอาเพราะตรงตรงตรงเรามีแล้วนะครับผมอันนี้อันนี้ดีหน่อย หมื่นสองพัน โอเคเราเก็บแป๊บนึงนะ หมื่นสองพัน พร้อมส่งจากชลบุรีโอเคทำไมเงินเราไม่ขยับเลยอ่ะอ่ะโอเคขยับแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันดีเลยนะเฮ้ยตุงตุงตุงมันใหญ่ขึ้นไหมทุกคนเดี๋ยวผมคิดไปเอง อ่ะใหญ่ขึ้นจริงด้วยทุกครั้งที่เราอัปเกรดนะครับผมตุงตุงตุงก็จะใหญ่ขึ้นแล้วอันนั้นของเพื่อนที่ใหญ่ขึ้นนั่นคือเบ็ดหรือตุงตุงตุง <laughs> เห็นไหมตรงเนี้ยที่มันยาวๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแต่ผมขอวางตรงนี้ก่อนนะครับผมรอเวลาสามสิบวิกดเลยนะมาครับเจ้าโปเตโต้นะครับผมคือชื่อมันบอกชัดเจนอยู่แล้วทุกคนแต่ว่ารอบแรกเนี่ยผมไม่ได้สังเกตหรือเปล่า common ตรงนี้หรือว่ามันบอกว่าตุงตุงตุงแต่ว่าเราไม่ได้อ่านเองนะครับผมผมว่าน่าจะไม่ได้อ่านเองมากกว่ามั้งเจ้านี่ตกเร็วกว่าเยอะเลยนะครับผม ดูดิเห็นไหมเวลาเขาดึงคันเบ็ดขึ้นอ่ะเห็นปะเนี่ยหย่อนไปปุ๊บดึงขึ้นมาหย่อนไปปุ๊บดึงขึ้นมานะครับผมขอมาดูของเพื่อนบ้างนะทุกคน อ๋อมันไม่ใช่ตุงตุงตุงอันนี้มันคือเสาบ้านเหรอ ใช่ไหมทำไมเสาบ้านมันโอ้โห เดี๋ยวไม่น่าใช่เสาบ้านแล้วเมื่อกี้เห็นเบคอนถืออยู่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ย เบคอนก็ถืออยู่ก็ถือคันเบ็ดอะทุกคนเอ้ยอ๋อมันคือกล่อง มันไม่ใช่คันเบ็ดมันคือกล่องนะครับผมเข้าใจแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะกล่องสูงถึงฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอเบคอนนายเอาไปส่งทั่วประเทศเลยหรือเปล่าเนี่ยทั่วประเทศก็ผมว่าน่าจะเลยนะครับผมน่าจะส่งทั่วโลก <laughs> ถ้ากล่องจะสูงขนาดนี้กลับมาบ้านตัวเองเราแพ็คเลยทุกคนครับแพ็คแล้วก็ส่งเลยนะครับผมเรารอนานไม่ได้ครับผมเพราะว่าลูกค้าเรารอกินอยู่กดอีกทีครับสี่ล้านเหรอเป็นระดับ epic เอาไหมอะ สี่ล้านไม่แน่ใจว่าจะต้องฟาร์มนานแค่ไหนนะครับผมอัปเกรดเจ้าพวกนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับของเพื่อนก็มี hotspot ซานต้าด้วยอ่ะสองตัวเลยด้านล่างติดทองนะครับผมนี่ด้านบนอีกตัวหนึ่งเห็นไหม เป็นตัวจากอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมโอ้ยเขาตกได้อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห สารพัดปลาเลยนะครับผมมีหลากหลายชนิดมากมายและผมก็เพิ่งสังเกตว่ามี rebirth ด้วยนะครับเราสามารถกด rebirth ได้นะแต่ว่าจะต้องมี brainrot ที่เป็นระดับ rare เจ้านี่กับเงิน หนึ่งแสนนะครับผม rebirth แล้วเราก็จะได้ fish spot มาอีกสองช่องนะครับผมแล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นครับบวกเงินให้ด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาแพ็คแล้วก็ส่งครับผมได้มาเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งแสนไม่พอครับสี่ล้านเพราะฉะนั้นไปเลยครับผมอีกนานเลยครับกว่าจะได้สี่ล้านมันมีอันอื่นบ้างไหมอันนี้ อันนี้คาปูชิโน่ สองพัน เอาไหมอะคาปูชิโน่ตัวมันก็เท่ดีนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นระดับ common น่ะผมข้ามไปก็แล้วกันอ่าสามร้อยห้าสิบไม่มีเงินครับผมอ้าไปงั้นแหละอยากได้แต่เงินไม่พอเพราะฉะนั้นไปก่อนเอลเอลค่อยว่ากันโอเค สองหมื่นห้าพัน ได้อยู่บาเรรีนะคาปูชินะมาฟักครับมาแล้วครับผมโอเคอัปเกรดไปเลยครับ
Ballerina cappuccina.
อัพไปแบบรัวๆครับผมเงินเราเยอะเงินเราเยอะโอเค เงินหมดแล้วนะครับ ใหญ่พอๆกันนะแต่ว่าบาเลริน่า สี่จุดห้า เค นะพี่ปี้เนี่ย สองจุดแปดห้า นะครับ Starter Pack สิบเอ็ด Robux เอาดีไหมเนี่ย มันได้อะไรบ้างเนี่ยครับผม ผมขอดูใน shop แป๊บหนึ่งนะ Starter Pack เราได้อะไรบ้างเอ่ย ไม่มีบอกอ่ะ อันนี้ไง มีเพอร์เพอร์บพีหนึ่งตัวนะครับผมบวก buff egg หนึ่งฟอง แล้วก็บวกเงินเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกให้อีก หนึ่งแสน เค นะครับ ลดจาก สองร้อยเก้าสิบเก้า ผมไม่เชื่อ มันคือการตลาดครับผม เราได้หมุนฟรีหนึ่งครั้งครับทุกคน ไป ได้กล่องไหม อยากได้กล่องอ่ะ กล่องอันเนี้ยนะครับผม Festive Lucky Block ไม่ออก แต่ว่าเราได้มา หนึ่งแสนเลยนะเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอัปเกรดตรงนี้ได้ด้วยครับผม อัปเกรดเบ็ดตกปลา เปลี่ยนจากเบ็ด diamond นะครับผมเป็นเบ็ดกระดูกใช่ป่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เปลี่ยนจากเบ็ดธรรมดาเป็นเบ็ด diamond ดิ ทำไมเขายังไม่เปลี่ยนอะทำไงอะทุกคน ผมจะต้องหรือว่าเขาเปลี่ยนแล้ว เขาอาจจะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเราดูไม่รู้หรือเปล่า อาจจะใช่ก็ได้นะครับผม ได้มาอีก หกแสนสาม ครับผม เราจะอัปเกรดอะไรดีครับ อัปเกรดเบ็ดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ เค ครับผม สามแสนห้า กับอันนี้ เฮ้ย อันนี้คืออัปเกรดเพิ่มโชคนะครับผม conveyor น่าจะเป็นสายพานตรงนี้ใช่ไหม เราลองดูไหม เจ็ดสิบห้า เค อะ ลองดูนะครับผม เอ้ย ไม่ดิ มันคือเพิ่มโชคตรงนี้ จริงๆผมไม่น่าอัปเกรดเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากดเราก็ได้ของดีแต่ไม่มีเงินครับผม โอเคผมเข้าใจผิดขอโทษทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาอัปเกรดเป็นเบ็ดกระดูกกันดีกว่าครับผมเรียบร้อยต่อไปเป็น ห้า เอ็ม เลยนะอ่ะเบ็ดเปลี่ยนแล้วนะครับผมเป็นเบ็ดกระดูกนะ ทีนี้มาส่งต่อครับผมพร้อมส่งแล้วขายไปครับ ได้มาเท่าไหร่เอ่ยแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมปั๊บ spawn ออกมา สองหมื่นห้าพัน ไปก่อนเลยนะคาปูชิโน่ไม่เอาเนี่ยดูดิเห็นไหมผมกดได้แต่ตัวดีๆ แต่ไม่มีตังค์ครับผมประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม ฟาร์มกันนานเลยนะครับผมหาตัวที่มันแบบ secret secret ห้าสิบล้าน อยากได้แต่มีแค่ห้าแสนผ่อนจ่ายได้ไหมเอ่ย <laughs> เอ้ยผมมี candy ด้วยอ่ะ candy ห้าร้อยเราเอาไปทำอะไรได้เนี่ยทุกคนครับ มันมีให้สุ่มไหม candy มันน่าจะเอาไปแลกของได้นะ ผมหาที่แลกแป๊บหนึ่งแลกตรงไหนได้เนี่ย candy candy อันนี้ไม่ใช่ เจ็ดสิบเก้า ด้านหลังเรามีอะไร เฮ้ย ด้านหลังมีตรงตรงตรง แล้วก็อันนี้เป็นเตาบาร์บีคิว แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับผม อันนี้ unlock giant brainrot ก่อนนะครับผม อันดับแรก แล้วก็ตรงนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือก็ต้องปลดล็อกนะครับผม สองฝั่งเลยทุกคน ไม่รู้ว่า candy เอาไปทำอะไรได้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆรู้เนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผม ไปก่อนนะเพื่อน secret ลาก่อน สองพัน ไม่เอา อันนี้ อันนี้ล้านห้า อันนี้ได้อยู่ครับ epic ล้านห้าเนี่ยโกเบอร์เบอร์ปัตพิมนะครับผม ถ้าเป็นปกติมันเท่าไหร่ ผมจำราคาปกติไม่ได้ แต่ว่าติดโกล้านห้า มันมีขาย brainrot ด้วยนะครับผม อันนี้ไงทุกคนผมเจอแล้ว Festive Shop ใช้ candy แลกหรือเปล่าอ่ะใช่ โอเค เรามี เจ็ดร้อย นะครับผม คือขั้นต่ำต้อง หมื่น นะครับผม จินเจอร์ หกเจ็ด เรามี เจ็ดร้อยไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูณโชคห้านาทีหรือว่าคูณเงินเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฟาร์มกันไปอีกยาวๆแล้วตรงนู้นนะ sell brainrot sell brainrot อยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคจริงๆ warp มาก็ได้นะครับผมกด warp มาเลยดีกว่าอันนี้ก็เป็น shop ปกติใช่ไหม shop เหมือนกันกับตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะขาย brainrot นะครับก็จะต้องเอาออกมาจากการตกปลาก่อนแล้วก็มากดขายตรงนี้ได้ครับส่วนปลาของเรานั้นสดใหม่พร้อมส่งจากทะเลจัดไปได้มาเท่าไหร่ครับผม เก้าแสน ครับอีกนิดนึงมารอบนี้พอแน่นอนครับผมล้านห้าโอเคเหลืออีกห้าแสนนะทุกคนผมวางไว้ตรงนี้เฮ้ยผมสงสัยว่าถ้าเรา rebirth เนี่ยมันจะหายไหมครับเพราะเรายังไม่ได้ rebirth เลยนะโอเคจะว่าไปมารีกันเลยดีกว่า อ่าสองล้านห้าอีกแล้วครับผมข้ามไปก่อนนะครับผมอันนี้สามสิบห้าล้านอันนี้ยี่เอ้ยเท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้า trillion ใช่ป่าวะถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยน่าจะใช่นะครับผมแต่ว่าเราต้องการระดับ rare นะทุกคนกดเนี่ยยังไม่ออก rare เลยนะมันมาแต่ common uncommon แล้วก็ข้ามไปเป็น epic secret อะไรพวกนี้เลยนะครับผมอันนี้เอาไหมอันนี้แปดแสนได้อยู่นะพอไหมพอแปดแสนไหมครับผมลูกค้าออเดอร์มาน้อยช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีว้าวผมได้ปลาระดับ epic ครับผมไหนไหนไหน anglerfish อยู่ไหนเอ่ยนี่ระดับ epic เฮ้ยเราได้ legend ตอนไหนเนี่ยผมได้ octopus ตอนไหนไม่รู้ทุกคนผมไม่ได้สังเกตเลยนะครับผมคืออาจจะได้ตอนที่แบบเราไปเดินเล่นดูบ้านคนอื่นแน่เลยไม่น่าล่ะทำไมเราได้เงินเยอะนะครับผมมาพอแล้วแปดแสนนะครับผมทีนี้ก็ฟักไปอีกหนึ่งฟองครับต่อไปเป็นการหาตัว rebirth แล้วนะครับผมทุกคนผมข้ามเลยนะเอาเฉพาะระดับ rare นะครับผมซานต้าเจ็ดร้อยห้าสิบเพราะว่าเราสามารถกดได้เรื่อยๆไงทุกคนมันกดไม่เสียเงินนะครับผมมาแล้วครับตัว rebirth เรา แปดหมื่น แต่ว่าก่อนที่ผมจะกด rebirth เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอา brainrot พวกนี้เก็บเข้าตัวก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่รู้ว่ามันหายไหมไงโอเคฟักออกมาเลยอันนี้ตัวอะไรนะ
Go.
ลืม
Brr brr patapim.
โอเคเบอร์เบอร์ปัตตพิมพ์นะครับผมติดโกอัปเกรดไปด้วยอัปเกรดเป็นเบอร์เบอร์ปัตตพิมพ์กล้ามโต สี่หมื่น เลยว้าวอะไร Stinky Event มาทุกคนเกิดอะไรขึ้น Stinky Event แล้วเราจะตกได้ปลาอะไรครับได้ปลาที่ติดการกลายพันธุ์ Stinky ติดบ้างไหมเนี่ยดูยังไงเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าปลาเราติดการกลายพันธุ์ Stinky คือผมดูไม่เป็นทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ได้ตัวอะไรวะเมื่อกี้ jellyfish ป่ะอ่าใช่แต่เป็นระดับ uncommon ครับผมยังไม่เห็นมันติดสีเขียวเลยอะเราได้ปลาดาบปลาดาบเป็นระดับอะไรระดับ rare โอเคไข่เราพร้อมฟักแล้วนะครับผมผมฟักเลยนะอันนี้เป็นตัวที่ว่าเราจะ rebirth นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะต้องเก็บตัวที่จะฟาร์มเนี่ยไว้ก่อนนะครับแล้วก็กด
Salamino Pinguino.
rebirth ไปอันนี้ผมกันไว้ก่อนไงเราเก็บออกมาเลยนะ หยิบ epic ออกมาแบบนี้โอเคแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้ส่วนตรงตรงตรงกับเจ้านี่คือ rebirth ไปเลยนะครับผมผมฟักตรงนี้ก่อน ฟักตรงนี้ปุ๊บเก็บเข้ากระเป๋าก่อนเดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีนี้กด
Orangu.
rebirth เลยนะครับผมสาม สอง หนึ่งไปครับ rebirth ไป เอาทำไมรีไม่ได้อ๋อเงินหมดลืมลืมลืม เราจะต้องมีเงินหนึ่งแสนด้วยนะครับผมมาครับออเดอร์พร้อมส่งแล้วทีนี้เงินพอแล้วครับผมอุ้ยสามล้าน เฮ้ย rebirth แล้วมันจะหายหมดเลยไหมอะ ทุกคนอันนี้ไงพอเรา rebirth แล้วเงินจะหายหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากด brainrot ไปก่อนนะครับเขาบอกว่าเงินหายแต่ brainrot เราเนี่ยจะไม่หายนะครับผมอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบล้านเลยล่ะครับผม rebirth ไปครับโอเคได้มาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับผมทีนี้เอามาวางคืนนะครับผมจริงๆเราไม่ต้องเก็บก็ได้นะทุกคนคือสามารถปล่อยไว้ได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับผม brainrot ไม่หายนะมันจะหายเฉพาะเงินอย่างเดียวนะครับผมกดได้ระดับ epic มาอีกตัวหนึ่งครับแต่เป็นอูดินดินดุนสองล้านห้าเราเอาตรงนี้ไปส่งสองล้านเจ็ด สองล้านแปดโอเคได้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  ได้อูดินดินดุนมาช่วยฟาร์มน่าจะฟาร์มเร็วกว่าเดิมเยอะครับออเดอร์ใหญ่ครับได้มาสิบสามล้านครับผมทุกคนเราจะอัปเกรดฐานก่อนไหมเอาขึ้น rebirth อะต้อง rebirth แล้วล่ะครับผมใจเย็นสิอย่าเพิ่งรีบรีเรายังไม่ได้ใช้เงินเลยมาถึงก็จะให้รีอย่างเดียวเลยนะครับผมเราจะอัปเกรดเบ็ดก่อนหรือว่าเอาไข่มาอีกฟองหนึ่งผมขอดูแป๊บหนึ่งนะอันนี้แสนสาม เอ่อก่อนหน้านี้เราเท่าไหร่นะ ก่อนหน้านี้เราห้าหกแสนเป็นล้านใช่ไหมโอเคเฮ้ยได้ได้ไปแล้ว epic ทองสองล้านห้าไปแล้วมือลั่นนะครับผมระวังมือลั่นด้วยนะครับเมื่อกี้จริงๆผมจะเก็บไว้นะเพราะมันติดทองไงทุกคนมันฟาร์มเงินได้เยอะดีนะครับผมดูดิ กดอีกทีก็ไม่มาแล้วมาแต่ตรงตรงตรงนะครับผม uncommon uncommon สี่ล้าน พี พี กีวีมาครับสี่ล้านได้อยู่แหละนะครับผมมาอีกไหม อยากได้เอลอะแต่ว่ามันสามร้อยห้าสิบล้านเลย ผมจะต้องเก็บนานมากนะกว่าจะได้ยี่สิบล้านโบนิก้าเป็นระดับ legend อันนี้ได้ทุกคนผมฟาร์มซื้อโบนิก้าดีกว่าเอากีวีมาวางก่อนนะครับผมแล้วตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมมาเลยอูดินดินดุน
Udin din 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 dun.
แล้วก็อัปเกรดไปรัวๆครับผมกลายเป็นอูดินดินดุนยักษ์ หกสิบเจ็ดจุดห้า เค น่าจะฟาร์มเงินเยอะที่สุดในทีมตอนนี้นะครับผมได้มาแล้วโบนิก้าครับผมยี่สิบล้านต่อต่อต่อมีอีกไหม สี่ล้านเหรอ แล้วก็สามร้อยห้าสิบอีกแล้ว สองแสนข้ามไปต่อไปเรา rebirth ไม่ต้องใช้ตัวใช่ไหมเพราะว่าเรามีตัวแล้วนะครับผมเป็นระดับ epic อันนี้ร้อยห้าสิบล้านเลยทุกคนกอริโลเนี่ย แต่ว่ามันฟาร์มนานมากนะครับกว่าจะได้ร้อยห้าสิบล้านลองดูก็ได้นะครับผมเผื่อเราจะได้ผมฟักตรงนี้ก่อน เจ็ดหมื่น ต่อปลาหนึ่งตัวอัปเกรดต่อไปหนึ่งล้านผมขยับมาอัพตัวไหนดีแต่ว่าอัพเจ้าพวกนี้ไม่คุ้มครับเพราะว่ามันให้เงินน้อยอ่ะผมอัพเบ็ดเลยดีกว่าทุกคนเราอัปเกรดเบ็ดเลยนะโอเค max แล้วนะครับผม max แค่นี้เหรอง่ายไปไหม <laughs> จะต้อง rebirth ก่อนหรือเปล่า rebirth อีกถึงจะสามารถอัพได้อีกอะไรแบบนี้ไหมเจ็ดสิบล้านแล้วนะครับผมแต่เวลาก็ผ่านไปนานแล้วเช่นกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมข้ามไปเลยดีกว่า ผมรู้แล้ววิธีที่เราจะฟาร์มเร็วๆเอานี่มาก่อนเลยนะครับผมสิบสองล้านนะแล้วก็ไปต่อครับ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ไม่เอาเรามีแล้วนะครับผมเบอร์เบอร์ปัตพินเนี่ยคาปูชิโน่ก็ไม่เอานะครับไม่เอาครับผมข้ามไป uncommon ไม่เอานะครับ rare ไม่เอา uncommon อีกแล้วสิบสองล้านอีกตัวหนึ่งเออเราจะต้องเอาปูมาก่อนอันนี้เฮ้ย exotic ทุกคน เจ้าเอสกนะครับผมไม่รู้ต้องฟาร์มอีกกี่ชาติถึงจะได้นะครับข้ามไปเลย <laughs> คือต่อให้มาค้างไว้ตรงนี้ถ้าเราไม่มีตัวฟาร์มก็เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ epic ติดโกเอาไหมเอาก็ได้นะครับผมสี่ล้านมา ตัวไหนอีกนะครับผมทีมชีตไม่เอาครับปูมาอีกตัวหนึ่งกองทัพปูรัวๆครับผมนี่แหละโบนิก้าที่เราต้องการครับแต่ว่ามันใช้เวลาฟักนานหน่อยนะโบนิก้าตัวเก่าเรายังฟักไม่เสร็จเลยนะครับผม ห้าร้อยเอ็ม อันนี้ได้อยู่ครับผมเพราะว่าแค่นี้คิดว่าน่าจะฟาร์มได้แล้วนะครับผมขอไปฟักก่อนนะมาต่อที่ชั้นสองนะครับไม่ได้อะทุกคน คือเราจะต้อง rebirth ครับถ้าไม่ rebirth มันไปต่อไม่ได้พื้นที่ไม่พอเฮ้ยผมก็นี่ไง ขายตรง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 แล้วนี้ สามจุดหก อันนั้นห้าใช่ไหมโอเคเอานี่ออกมาไอ้พวกนี้ขายทิ้งได้เลยครับไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเงินมันน้อยครับผมตรงตรงตรงกับเจ้าเนี่ยโอเคที่เหลือก็รอเวลาฟักครับผมประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยกลับมาต่อกันกับรอบหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับมิสเตอร์หมึกขอตัวลาไปก่อนครับและก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปกับมิสเตอร์หมึกด้วยนะครับ